ไหนพี่พันธ์บอกว่าจะออกจากโรงพยาบาลบ่ายๆยังไงล่ะคะ
พอดีพี่พันธ์เขามีธุระอะค่ะเขาก็เลยต้องไปก่อน
แล้ว ทำไมคุณน้าพุ่มไม่บอกพี่คะ
ใบเป็นคนบอกแม่เองค่ะว่าถ้าไม่มีใครถามก็ไม่ต้องบอก
พี่รู้นะคะว่าพี่พันธ์ไปไหน
ขนาดใบยังไม่รู้เลยค่ะใบมากับพี่พันธ์แท้ๆ
ก็เพราะว่าน้องใบรู้อยู่แล้วจริงไหมล่ะคะ พี่ไม่คิดเลย ว่าน้องใบจะเข้าข้างอย่างไม่นั่น ทั้งที่พี่นาดีกับน้องใบแล้วก็ครอบครัวน้องใบขนาดนี้ ยายนั่นไม่เคยทำดีอะไรกับครอบครัวน้องใบบ้างไหมคะ มันไม่เคยสนิทสนมอะไรกับครอบครัวน้องใบเลยอ่ะ พี่เสียใจมากนะคะ ที่น้องใบเห็นมันดีกว่าพี่
นานาไปฟ้องคุณยายแน่เลย
ฟ้องก็ฟ้องไป อ่านอะไรอยู่
ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้แกง่ายๆหรอกอีนางแม่บ้าย ปทุมมา
เอ้าคุณนาไม่ไปที่ห้องประทับทรงเหรอคะนี่จวนได้เวลาแล้วนะคะ
ไปเรียกคุณน้าพุ่มแก้วมานี่สิ พี่พันนะพี่พัน
หนูนา ทำไมไม่อยู่ตรงนี้ล่ะลูกทำไมไม่เข้าไปข้างในจ๊ะทุกคนก็อยู่ข้างในกันหมด
คุณนาทราบไหมคะว่าพี่พันธุ์ไปไหน
เห็นเขาบอกใบทองว่าเขาไปธุระอาจารย์
ธุระเหรอคะ เขาไปธุระบ้านนางสุวภาพนะสิคะ
หนูรู้ได้ไงจ๊ะ
หนูรู้ เพราะหนูไม่โง่นะคะคุณนา พี่พันธุ์นะพี่พันธุ์ พี่พันธุ์ไม่เคยเห็นใจนาเลยสักนิดอะ ไม่เคยเห็นใจนาเลยอะ นาอุตส่าห์เฝ้าทำดีเอาอกเอาใจพี่พันธุ์มาโดยตลอดพี่พันธุ์ก็ไม่เคยมองอะ
โอ้ไม่เอาจ้ะลูกไม่เอาจ้าใครไม่เห็นแต่น้าเห็นนะจ๊ะลูก
หนูไม่ได้ต้องการให้คุณน้าเห็นค่ะหนูต้องการให้พี่พันธุ์เห็นค่ะ
หนูอยากกลับบ้านใช่ไหม ฉัน